สวัสดีครับโมดจาก Korat Betta Farm นะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง การทำคลิปเกี่ยวกับพวกอาหารสำหรับอนุบาลลูกปลานะครับ เพราะว่าหลายบ้านเนาะจะมีปัญหาเรื่อง ไม่มีไรแดงให้ช้อนนะครับ ที่ที่ไปช้อนประจำไรแดงก็ขึ้นน้อยบ้าง ไม่ขึ้นบ้างนะครับ ที่ร้านไม่มีขายบ้างนะครับออย่างบ้านผมทำน้ำเขียวใช้เองเนี่ยพูดตรงๆนะครับ ก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่น้ำเขียวเสีย แต่เป็นไรมันไม่บูม เท่าเดิม อาหารผงนะครับ อาหารปลาที่เป็นผงไม่ได้เจาะจงยี่ห้อนี้นะ แต่ผมซื้อยี่ห้อนี้มาใช้ แล้วก็ ยังไม่หมดนะครับ ต่อมา อาหารเม็ดเล็กนะครับ ของ บ้านลุงอาจนะครับ Golden Betta ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ ซื้อมาเอง นะครับ อาหารเม็ดนะ แกมีหลายสูตรนะ เขามีหลายสูตร แต่ว่าให้ใช้เม็ดเล็กนะครับ เพราะเม็ดใหญ่อะสำหรับปลาใหญ่นะครับ แล้วของบ้านแกผมชอบตรงที่เม็ดมันเล็กละเอียดเท่าๆกัน อ่ะเดี๋ยวค่อยให้ตากล้องมาดูว่าเม็ดมันละเอียดมาก นะ ต่อมาครับอีกอันที่ทำให้มันเป็นก้อนๆเม็ดๆแล้วก็ให้มันมีพวกสารอาหารด้วยก็คืออันนี้ครับ มันเป็นเหมือนแบบ วิตามินเหรอ อะมิโนไวต้าพลัสนะครับ อันนี้ก็มีหลายสูตรอีกเหมือนกันนะ เออผมวันนั้นผมมีโอกาสได้ไปแถวนั้น แล้วก็ ไปซื้อมานะครับ ซื้อมาลองก็โอเค work ครับ ปลากินได้นะครับ ปลากินได้ โอเค วิธีทำนะครับ วิธีทำคือ อย่างแรกอาหารผงก่อนเลยครับ มาตากล้องมา ไม่ลง อ่า ต่อมาครับ อาหารเม็ด ดูนะ ดูอาหารเม็ดนะ เม็ดมันเล็กนะ นะครับ แล้วก็ไอตัววิตามินเนี่ย สีมันจะเหมือนเลือดหน่อยนะครับ ทำหกอย่าตกใจครับ แล้วก็ ล็อกเล็ก ก็มีครับ ปั้นๆคลุกๆนะครับโอ้โหอันนี้อาหารผงน้อยไปว่ะ นะครับ พยายามปั้นให้มันเป็นก้อนๆนะครับ อาหารผงไม่น้อยไปหรอกใส่น้ำเยอะไป อันนี้น้ำน้อยไปไหม อ่ะประมาณนี้ครับประมาณนี้ นะครับแล้วก็สามารถเอาไปให้ ได้ทั้งปลาเล็กปลาใหญ่เลยนะครับถ้าเกิดเป็นปลาใหญ่แล้วอ่ะเราไม่ต้องใส่อาหารผงก็ได้ครับเราใส่แค่ไอ้เจ้าตัวนี้ นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครเคยดูคลิป short นะครับคลิป YouTube Short ที่ผมทำนะครับเอาไรแดงผสมกับอาหารผงนะครับปลามันก็จะชินกลิ่นอาหารผงนะครับแล้ววันที่ไม่มีไรแดงเนี่ยมันก็จะมากินเจ้า เอ่อเรียกว่าอะไรอะอาหารก้อนเหรอเนี่ยครับเวลาผมให้ผมก็ให้เป็นก้อนๆเงี้ยครับ เนี่ยให้เป็นอย่างเงี้ยครับ คือเราจะปั้นก็ได้นะเราจะปั้นเป็นเม็ดๆก็ได้นะ ผมก็จะแบบแค่ นี้ เนี่ย ตัดแค่เนี้ยครับแล้วก็ใส่ลงไปนะครับมันก็จะมาลุมๆตอดๆนะครับถ้ามันหิว ถ้ามันไม่หิวมันก็จะจมลงไปนะครับแล้วปลาก็ค่อยๆมากินครับ โอเคจริงๆอันนี้ก็เพียงพอนะสำหรับเราจะให้กี่บ่อนะ ห้าบ่อ
อืมประมาณห้าบ่อ
ห้าบ่อตัวเล็ก นะครับ ก็ ใช้อันนี้ให้ได้เลยนะแต่ว่า ขึ้นมา แต่ว่า เดี๋ยวพอดีวันนี้ทำอาร์ทิเมียไว้นะครับอันนี้จะเป็นปลาคอกที่แบบเกิน เกินห้าวันแล้วเนาะอยู่ประมาณเท่าไหร่วะแปดเก้าวันนะประมาณ แปดถึงเก้า วันนะซึ่งปกติปกติผมจะให้ไรแดงแล้วนะครับ แต่ว่าไรแดงมันน้อยก็เลยให้บ่อตัวใหญ่ก่อนแล้ววันนี้ปลาที่อายุเนี่ยเกือบเกือบสิบวันเนี่ย ก็ทนกินอาร์ทิเมียไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ผสมกับ ไอ้เจ้าพวกนี้นะครับผสมกับอาร์ทิเมียเขย่าเขย่าเขย่าแล้วก็ให้ไปเลยนะครับหรือ ไม่ผสมกับอาร์ทิเมียก็ได้นะให้อาร์ทิเมียไปแล้วก็ให้อันนี้ เสริมได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงแค่นี้ครับผมขอตัวไปให้อาหารปลาก่อนวันนี้ขอไม่ ไม่ไปให้อาหารโชว์เพราะว่า ข้างนอกฝนตกค่อนข้างหนักนะครับข้างนอกฝนตกค่อนข้างหนักก็เดี๋ยวรีบให้รีบกลับเข้ามานะครับโอเคบ๊ายบายครับ